นี่ไงมันเดินมาอยู่ไม่เห็นเลยเนี่ย รีบเข้ามาเลย <laughs> ดูหน้ามันดิ โอ้โห อะไรครับเนี่ย สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Light Out ครับผม แต่ก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องของพวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นเกี่ยวกับความสยดสยองเห็นปะ ดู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 ตัวมันโอ้โหอย่างเฟี้ยว เป็น monster ที่ต้องบอกว่าเกมเนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง Light Out หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าใช่นะ ใครที่เคยดู Light Out เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกม ไม่ไม่ใช่เกม เป็นหนังที่ต้องบอกว่ามีความสนุกมาก แล้วก็มีความลุ้นระทึก เพราะว่ามันเป็นหนังแบบรูปแบบใหม่อะทุกคน คือไม่แน่ใจว่าเกมน่าจะทำมาคล้ายๆกับหนังนะ ก็คืออย่างเราอยู่ในที่แสงสว่างเนี่ย monster มันจะไม่โผล่มา แต่ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่แบบไม่มีไฟอย่างเงี้ย มันจะมาทำร้ายเราทุกคน อย่าพูดให้มันเสียเวลาเลย เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ขอสำรวจหน่อย เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเข้ามาเล่นในเกมนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ไป เสียงประกอบก็ดูหลอนแล้ว อ่ะ โอเค แสดงว่าใช่ เดี๋ยวขอเก็บกุญแจก่อน กุญแจได้รับกุญแจสีน้ำเงิน เนี่ย อย่างตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงแสงไฟอ่ะ มันจะไม่มี monster โผล่มานะ อ้าว มีคนเล่นหลายคนเลย ปะปะปะอุ้ย นั่นไงทุกคน มันเดินตัดมาแล้ว โอเคปะ ถ้าผมยืนตรงมืดๆเนี่ย ผมจะไอ้นี่แหละ มันจะมาทำร้ายเราแล้ว นี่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  โอ้ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ตรงแสงไฟเนี่ย มันจะไม่มานะ อุ้ย เฮ้ย อย่างจากที่ไฟดับ เราต้องรีบไปหา รีบไปหาที่มีแสงว่ะ เอ้ย ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ เออ เคยดูหนังมาก่อน พอ พอนึกออกอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบ อ้าว เจอกุญแจ เจอกุญแจ เจอกุญแจขอใช้หน่อย โอเคครับ อ่า เข้ามาแบตเตอรี่ โอเค แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ แฉลงเหรอ มีแบตเตอรี่คุณพบ อ๋อ โอเค มันจะมีแบตเตอรี่ให้เราเก็บให้ได้ถึง สิบสี่ อันนะครับ ตอนนี้เรามีหนึ่งอันละ คือซาวประกอบของเกมเนี่ย มันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ซาวของพวกแบบไฟอะ หลอดไฟที่แบบกระพริบกระพริบดับดับอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ถือว่าใช้ได้ ถือว่าดี ถือว่าดี แต่ตอนนี้เราต้องไปหาที่อื่นก่อน ตรงนี้มีไฟอยู่แค่นิดเดียวเอง แสดง โอ้โห มีความมืดสูง ต้องเดินหน่อย อือหือ ไหวไหมอ่ะ อุ้ย จบเลย คุณถูกจับ โอ้โห เดินไปเจอตัวมันเฉย โอเค เอาใหม่ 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 มา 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 สู้ต่อ สู้ต่อ ตอนนี้ผมเก็บแบตเตอรี่ได้หนึ่งอันละ โอเค กุญแจสีน้ำเงิน อ๋อ มีกุญแจสีแดงด้วยทุกคน ประตูกุญแจสีแดง อุ้ยแม่ง ทำไมมัน มืดนานจัง สีแดงอยู่นี้พอจำได้ด้วยโอ้โห คือถ้าอยู่นี้นี่นี่นี่เห็นปะถ้าผมอยู่ที่มืดมันจะมาแต่ถ้าอยู่ที่สว่างมันไม่มาแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหดับไล่ๆกันเลยนะ โอเคครับ เอาไปทำอะไรก่อน คันเบ็ดถ้าเกิดว่าสิ่งนี้สามารถใช้ทำอะไรได้ มันเรียกว่าคันเบ็ดเหรออุ้ยมาแล้วมันเดินตามมามันเดินตามมา โอเคไปฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้พอมีแสงสว่าง อืม อืมไปเขตปลอดภัยก่อน โอเคกลับมาสู่เขตปลอดภัยก่อน เฮ้ยอ๋อมีเราคือเราสามารถเล่นเป็น monster ได้นะทุกคนแต่ว่าน่าจะต้องเสียตังค์นะครับ โอเค ต้องเสียตังค์ต้องเสียตังค์โอ้มีโหมดยากด้วยทุกคน เราเอาโหมดเริ่มต้นก่อน <laughs> เอาโหมดเริ่มต้นก่อนโหมดโหมดโหมดว่ะ โหมดเริ่มต้นไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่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 เราอยู่ที่สว่างโอเคโอ้โหแม่งเกือบเหมือนกันเหมือนกับการล่อมันอะ ว้าอุ้ยโอ้โห เฮ้ยแบตแบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ทันไหมทันไหม ต้องทันดิต้องทันดิโอเคครับโอ้โห ได้แบตเตอรี่มาสองอันแล้วทุกคน อุ้ยหืม เกินไปเกินไปเกินไปอุ้ยทันเปล่าอุ้ยไม่ทันว่ะ เพราะถ้าสมมติว่าไฟดับตรงเนี้ยลำบากเลย โอ้ ว้ายทันไหมอะ โอเคโอ้โหวุดวิด วุดวิดวุดวิด เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว พอเราอยู่ในที่มืดอะครับมันจะมีสัญญาณเตือนแล้วยังไงป่ะครับ มันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นแบบ เนี่ยเนี่ยแดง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  คือมันจะสามารถโผล่มาตรงไหนก็ได้ทุกคน เนี่ยเห็นปะ อุ้ย อ่าโอเค อืมแล้วมันก็เดินผ่านเราไปครับ อันนี้ผมต้องเดินไปที่อื่นก่อน โอเค ผมต้องเดินไปไกลกว่านี้ โอ้โหไฟแม่งดับแบบรัวๆเลยอ่ะ อันนั้นเหมือนทางช่องข้างล่างเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเดินอย่างอื่นก่อนเพราะว่ามันไกลเกินไปกับไฟที่เรามีครับ ระยะห่างจากไฟมันไกลไปหน่อย โอ้โหไปตรงนี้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 เร็วๆโอเค อยู่ตรงไฟแล้วเอ้ยคนนี้มีอะไรอ่ะคนนี้ถือไขควง ไปด้วยได้ไหมอุ้ยแม่งไฟไม่มี เธอไปหาไขควงมาจากไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอรอไฟก่อนมีไฟก่อน เฮ้ยเธอมีไขควงอ่ะ ไปด้วยได้ไหมไปด้วยได้ไหมไปด้วยได้ไหมแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว เฮ้ยไปด้วยดิ แย่แล้วทุกคน อุ้ยมาเจอผมไหมเนี่ยโอ้ยอาจจะต้องแบบโอ้ เรียบร้อย โอเค โอ้เสียดายอ่ะไม่มีไขควง ขอไปหาไขควงใหม่ แต่ชะแลงเอาไปทำอะไรได้เดี๋ยวต้องลองดู ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะไหนดูดิดูดิ ว้าวโคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัว โอเคครับเก็บชะแลงก่อน ผมพูดชะแลงถ้าเป็นแบบ คาร์ไลท์เลยถ้าใครเคยเล่นเกมคาร์ไลท์นี่น่าจะรู้จักชะแลงดี โอเคอยู่ตรงไฟก่อน อุ๊ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วทุกคน ผมพลาดแล้วอยู่ตรงนี้ก่อน โอเคเฮ้ยเกมแม่งกดดันว่ะ <laughs> เกมแม่งกดดันว่ะไหนบอกความความยากระดับน้อยไงวะ เขาหาไขควงที่ไหนอะ อยากไปด้วยเลยแสดงว่าผมไม่มีไขควงผมตามเขาไปไม่ได้นะเอ้ย เจอนี้เจอนี้เจอนี้ เจออ่าเขาเรียกว่าอะไรแบต ถ่าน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 โอเค อ้าวชิบหาย เดินให้ไวเดินให้ไวโอ้ยไม่ไหว โอเคแต่ว่าได้แบตเตอรี่มาสามก้อนโอ้โหตายแล้วตายอีกทุกคนตายซ้ำตายซ้อน อันนี้คืออะไรอ่ะ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว เก็บกุญแจก่อนอีกรอบ รีบไปเปิดประตูห้องสีฟ้าก่อน ตอนนี้แบตมีทั้งหมดสามก้อนแล้วครับ อยากได้เพิ่มอยากได้เพิ่ม โอเค ข้ามไปทันไหมอะ เอาวะลองดู เอาหน่อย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 โอเคทันอยู่โอ้ยคนนี้ได้กุญแจสีชมพู โอ้ แม่งเดินตัดหน้าไปเลยทุกคน โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วยังไงเนี่ยโอ้ยเจอไฟ แต่ว่าผมน่าจะแพ้แน่นอนเลยครับรอบนี้เอ้ยเขตปลอดภัยว่ะ โอเค มาอยู่ในจุดที่มีไฟก่อน โอเคตอนนี้ได้แปดสี่ก้อนแล้วครับ เกมนี้มันจะไปสุดที่ตรงไหนเอ่ย ลองดูลองดู อืมอ้าวคนนั้นทำไมไม่อยู่ในที่ สว่างโอเคผมอยู่นี่ละ รอดตัว โอ้โหเดินผ่านแบบ เกินไป แฉลงเหรออาจจะต้องมาขายตรงที่มันเป็น ไอ้ที่เป็นตู้ไฟก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมลองตามคนอื่นไปก่อนนะ ลองตามคนอื่นไปก่อนสรุปสี่คนนี้แม่งงงกันหมดเลย อ้าว อ้าวรีบเดินเข้าห้องนี้ก่อนเลย รีบเดินเข้าห้องนี้ก่อนเลย ห้องนี้มีไฟ โอเค รอก่อน มีไฟอยู่ห้องเดียวซะด้วยตรงนี้ เอาเดินไปหรอ คือแบบท้าทายเหรอนี่ไงมันเดินมาอยู่ไม่เห็นเลยเนี่ย รีบเข้ามาเลย <laughs> ดูหน้ามันดิโอ้โหอะไรครับเนี่ย เสียงแม่งอย่างหลอนโอเคครับไฟมา ไฟมาโอ้โหเป็นเหมือน Fantastic Four สมัยก่อนเลย เฮ้ยผมใกล้ถึงไฟแล้วผมใกล้ถึงไฟแล้วอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเค อันนี้คืออะไรยังใช้ไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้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  เฮ้ย อ๋อมันคือคันเบ็ดว่ะทุกคน เปิดเสร็จเอาวันนี้มาแล้วผมก็ลงมาอยู่ข้างล่างเลย เฮ้ยโอเคอย่างนั้นห้องนี้รับประกันได้สว่างแน่ๆ สรุปไฟดับโอ้โห แป๊บนึงนะ อืม พอไหวพอไหว คนอื่นตามมาเรื่อยๆครับ อุ้ยลงน้ำลงน้ำ อะไรครับเนี่ย อุตส่าห์มาคนแรก <laughs> โอ้ย อะไรวะหัวเฮ้ย มันควรจะแบบผ่านไปได้ด้วยดีดิ พลังงานถูกปิด อ้าว ค้นหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เอ้ย แล้วเมื่อกี้ เราแพ้เหรอ เรากระโดดลงน้ำ เอ้ย เราโดนน้ำเหรอ โอ้โห แต่มีคนมาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคครับ ได้แล้ว คุณได้กุญแจสีเหลือง แล้วนี่ผมต้องไปไหนต่อ next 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 อันนี้กุญแจอะไรเอ่ย ถือแม่งค้างไว้อย่างนี้แหละ โอ้ยเสียงแม่งหลอนว่ะ มาแล้ว มันมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว มันมาแล้ว คือ อันนี้คือเกมระดับง่ายใช่ไหม คือง่ายของมันนี่แปลกๆ เอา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  เอา มาอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อน นี่ถือ นี่ เราถือกุญแจแช่ไว้เลย จะได้ไม่พลาด โอ้โห อะไรครับเนี่ย จะบ้าเลย ปวดหัว <laughs> ปวดหัวเลย นี่เรียบร้อย เรียบร้อยต่อหน้าต่อตา แล้วไฟหน้าห้องเรายังไม่มาด้วย โอเคครับ ไปต่อไปต่อไปต่อทุกคน ได้เป็นกุญแจเหลืองกุญแจเหลืองทำอะไรได้บ้างวะ แม่งเดินถือไปเรื่อยเลยตอนเนี้ย กุญแจเขียวไปอีก โอเค เดินก่อนเดินก่อน อย่ามีใคร โอ้ย นี่ไง นี่ไง นิดเดียว นิดเดียว โอ้ย เกือบ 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 โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย อื้อหือ เดินผ่านไปต่อหน้าต่อตา ผมว่าเกมแม่งเริ่มจะยืดแล้ว ไอ้นี่ถือแฉลงเหมือนกันเลย พอกันเลย โอ้โหมาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อน อื้อหือ คือเหมือนเกมแบบ ต้องใช้เวลาเล่นประมาณนึงเลยครับ เพราะว่าเราต้อง อยู่กับแสงไฟ ดูดิ ดูหน้ามันดิ อื้อหือ หน้ามันอย่างกวน หน้าปั่นเกิน แล้วอีกตั้งเก้าอันผมจะเอาเอาแบตเตอรี่จากไหนก่อน โหแล้วไฟแม่งมีสองแค่ตรงนี้ตรงเดียวด้วย โอ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วทุกคน มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเคทันอยู่โอ้โหเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน โอ้โหเกือบแย่ บ้าบอจริงเชียว โอเคผมมาตรงนี้ต่อ ขอเดินโอเคเจอแบตเจอแบตเจอแบตแล้วเจอแบตแล้วเดี๋ยวขอเดินกลับไปอีกรอบแต่ขออยู่ตรงไฟก่อน โอ้โห เฮ้ยอันนี้กุญแจสีเหลือง กุญแจสีเหลืองว่ะ โอเค อ่าผมได้ไขไขควงแล้ว ได้ไขควงแล้วเดี๋ยวไปเก็บแบตเตอรี่ตรงนั้นก่อน ทันปะวะ ทัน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  นิดเดียวเองอะ ทันปะวะ ไม่ไม่เสี่ยง รออีกหน่อยดีกว่าโอ้แล้วแม่งดูดิถือแม่งถือเหมือนแม่งถือเหมือนเทียนอะ <laughs> โอเคพอดีเลย โหขอบคุณครับ ได้เจ็ดแล้วทุกคน เราต้องรีบไปตรงนั้น ไอ้ตรงที่มันต้อง ให้เราเปิดนั่นน่ะ อืมอยู่ตรงไฟพอดี แม่งเอ้ยโคตรกดดัน แม่งเดินไปทั่วซะด้วย อุ๊ยไฟเริ่มดับ โอเค โอ้โหอยู่นี่พอดี อู้ หูขนลุก แม่งเดินเขาอุ้ยเดี๋ยวก่อนให้มันเดินไปไกลกว่านี้ก่อน โอ้ยเค ผมอยู่ตรงนี้แล้ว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  มันแอบไกลว่ะ แอบไกลว่ะกว่าถึงตรงนั้น โอ้โหจบเลย เดินมาเจอมันพอดีอีก เสียดาย อุตส่าห์ อุตส่าห์ อุตส่าห์เจอไขควง โหมันเหมือนเล่นใหม่เกือบหมดเลยอะทุกคน คือแทบต้องห้ามแพ้อะ เหมือนต้องใจเย็นๆ โอ้โหตอนนี้มันมาแล้วครับนี่เห็นป่ะทุกคนได้แฉลง เพื่อนต้องเอาไปเปิด ไอ้ที่เป็นห้องไม้ นี่งานยาวเลยทีนี้ โอเค โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาว่ากันต่อ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเกมมันจะยาวเกินไป โอเคครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยเลย ในคลิปหน้ามาลุ้นกันต่อว่าผมจะผ่านเก็บแบตเตอรี่ได้ครบ สิบสี่ อันหรือเปล่า ยังไงฝากด้วยครับ สวัสดีครับผม